ขยายแล้วออกมาเหมือนไม่สวยเลยอ่ะมันไม่เด่นอ่ะ ต้องเอาอยู่ในระดับกำลังดีเนาะ ขยายแล้วออกมาเหมือนไม่สวยเลยอ่ะมันไม่เด่นอ่ะ ต้องเอาอยู่ในระดับกำลังดีเนาะ ไอ้กำลัง กำลังลงกินน้ำเลยเขาเรียกรุ้งกินน้ำ ไม่รู้ลงกินน้ำบ้านไหนนะ แต่งามจริงๆงามจริงๆไอ้กำลัง กำลังลงกินน้ำเลยเขาเรียกรุ้งกินน้ำ ไม่รู้ลงกินน้ำบ้านไหนนะ แต่งามจริงๆงามจริงๆ เดี๋ยวมานี้นะ เราจะเห็นชัดว่าเขาลง เฮ้ยเขาลงมาทางนี้เลยนะ ไหมเห็นไหม ขยายแล้วออกมาเหมือนไม่สวยเลยอ่ะมันไม่เด่นอ่ะ ต้องเอาอยู่ในระดับกำลังดีเนาะ โดยรอบนะคะ โดยรอบ ประมาณห้าโมงนะคะเนี่ยห้าโมง เลิกงานค่ะเลิกงาน นี่ไง เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไฮไลท์ไฮไลท์ งามไหมคะ รุ้งกินนะ แดดก็กำลังส่องนะคะ นี่เต็มเต็มเลยค่ะ แดดก็กำลังส่องนะคะ นี่เต็มเต็มเลยค่ะ แดดก็กำลังส่องนะคะ นี่เต็มเต็มเลยค่ะ แต่บ้านนี้ไม่น่าตกแน่นอนสุรินทร์แกใหญ่ไม่น่าตกนะคะวันนี้ ไฮไลท์ไฮไลท์ของคลิปนี้วันนี้ก็คือแต่บ้านนี้ไม่น่าตกแน่นอนสุรินทร์แกใหญ่ไม่น่าตกนะคะวันนี้ ไฮไลท์ไฮไลท์ของคลิปนี้วันนี้ก็คือ แดดก็กำลังส่องนะคะ นี่เต็มเต็มเลยค่ะ แดดก็กำลังส่องนะคะ นี่เต็มเต็มเลยค่ะ ไอ้กำลัง กำลังลงกินน้ำเลยเขาเรียกรุ้งกินน้ำ ไม่รู้ลงกินน้ำบ้านไหนนะ แต่งามจริงๆงามจริงๆน้ำ ว่าไงว่าไง อย่างเราเนี่ยไม่ได้แล้วถ้าเจอแบบนี้นะคะ ลงทันทีสิคะ ประมาณห้าโมงนะคะเนี่ยห้าโมง เลิกงานค่ะเลิกงาน ฮะรออะไร สวยไหมสวยไหม บานไข่รุ้งกินน้ำมั่งมีสวยกว่านี้ไหมคะลงให้ดูหน่อย ดูทางนี้นะ พอเราขยับ ขยายแล้วออกมาเหมือนไม่สวยเลยอ่ะมันไม่เด่นอ่ะ ต้องเอาอยู่ในระดับกำลังดีเนาะ ฮะรออะไร สวยไหมสวยไหม อยากเห็นแบบ ตีโค้งแบบโค้งแบบครึ่งวงกลมอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ตีไม่ถึงครึ่งวงกลมนะคะ ตีนิดเดียวเองเสียดายจัง บานไข่รุ้งกินน้ำมั่งมีสวยกว่านี้ไหมคะลงให้ดูหน่อย บานไข่รุ้งกินน้ำมั่งมีสวยกว่านี้ไหมคะลงให้ดูหน่อย ประมาณห้าโมงนะคะเนี่ยห้าโมง เลิกงานค่ะเลิกงาน แต่บ้านนี้ไม่น่าตกแน่นอนสุรินทร์แกใหญ่ไม่น่าตกนะคะวันนี้ ไฮไลท์ไฮไลท์ของคลิปนี้วันนี้ก็คือเดี๋ยวมานี้นะ เราจะเห็นชัดว่าเขาลง เฮ้ยเขาลงมาทางนี้เลยนะ ไหมเห็นไหม เดี๋ยวมานี้นะ เราจะเห็นชัดว่าเขาลง เฮ้ยเขาลงมาทางนี้เลยนะ ไหมเห็นไหม ไอ้กำลัง กำลังลงกินน้ำเลยเขาเรียกรุ้งกินน้ำ ไม่รู้ลงกินน้ำบ้านไหนนะ แต่งามจริงๆงามจริงๆ อยากเห็นแบบ ตีโค้งแบบโค้งแบบครึ่งวงกลมอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ตีไม่ถึงครึ่งวงกลมนะคะ ตีนิดเดียวเองเสียดายจัง อยากเห็นแบบ ตีโค้งแบบโค้งแบบครึ่งวงกลมอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ตีไม่ถึงครึ่งวงกลมนะคะ ตีนิดเดียวเองเสียดายจัง บานไข่รุ้งกินน้ำมั่งมีสวยกว่านี้ไหมคะลงให้ดูหน่อย แดดก็กำลังส่องนะคะ นี่เต็มเต็มเลยค่ะ ดูทางนี้นะ พอเราขยับ นี่ไง เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไฮไลท์ไฮไลท์ งามไหมคะ รุ้งกินน้ำนี่ไง เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไฮไลท์ไฮไลท์ งามไหมคะ รุ้งกินน้ำรออะไร สวยไหมสวยไหม ขยายแล้วออกมาเหมือนไม่สวยเลยอ่ะมันไม่เด่นอ่ะ ต้องเอาอยู่ในระดับกำลังดีเนาะ ขยายแล้วออกมาเหมือนไม่สวยเลยอ่ะมันไม่เด่นอ่ะ ต้องเอาอยู่ในระดับกำลังดีเนาะ เดี๋ยวมานี้นะ เราจะเห็นชัดว่าเขาลง เขาลงมาทางนี้เลยนะ ไหมเห็นไหม อากาศโดยรอบนะคะ โดยรอบ มาดูความงามนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้สวยกว่าเดี๋ยวเราขยายนิดนึงนะ แต่บ้านนี้ไม่น่าตกแน่นอนสุรินทร์แกใหญ่ไม่น่าตกนะคะวันนี้ ไฮไลท์ไฮไลท์ของคลิปนี้วันนี้ก็คือ เลิกงานมาเจอบรรยากาศแบบนี้ไม่ลงไม่ได้จริงๆเลยค่ะ ไม่ลงไม่ได้จริงๆไม่รู้ตกบ้านไหนนะ นี่ไง เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไฮไลท์ไฮไลท์ งามไหมคะ รุ้งกินน้ำ ดูทางนี้นะ พอเราขยับ เลิกงานมาเจอบรรยากาศแบบนี้ไม่ลงไม่ได้จริงๆเลยค่ะ ไม่ลงไม่ได้จริงๆไม่รู้ตกบ้านไหนนะ ว่าไงว่าไง อย่างเราเนี่ยไม่ได้แล้วถ้าเจอแบบนี้นะคะ ลงทันทีสิคะ ว่าไงว่าไง อย่างเราเนี่ยไม่ได้แล้วถ้าเจอแบบนี้นะคะ ลงทันทีสิคะ แดดก็กำลังส่องนะคะ นี่เต็มเต็มเลยค่ะ มาดูความงามนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้สวยกว่าเดี๋ยวเราขยายนิดนึงนะ ดูทางนี้นะ พอเราขยับ มาดูความงามนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้สวยกว่าเดี๋ยวเราขยายนิดนึงนะ ขยายแล้วออกมาเหมือนไม่สวยเลยอะ่ะมันไม่เด่นอะ่ะ ต้องเอาอยู่ในระดับกำลังดีเนาะ รออะไร สวยไหมสวยไหม นี่ไง เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไฮไลท์ไฮไลท์ งามไหมคะ รุ้งกินน้ำ แดดก็กำลังส่องนะคะ นี่เต็มเต็มเลยค่ะ ขยายแล้วออกมาเหมือนไม่สวยเลยอะ่ะ มันไม่เด่นอะ่ะ ต้องเอาอยู่ในระดับกำลังดีเนาะ นี่ไง เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ไฮไลท์ ไฮไลท์ งามไหมคะ รุ้งกินนะ รออะไร สวยไหม สวยไหม รออะไร สวยไหม สวยไหม ว่าไง ว่าไง อย่างเราเนี่ยไม่ได้แล้ว ถ้าเจอแบบนี้นะคะ ลงทันทีสิค่ะ โดยรอบนะคะ โดยรอบ